ติดปีกอีกอ่ะโอ้
ไม่ทันหรอก สวย
โอ้โหไม่ทันทำห่าอะไรเลย
พี่โดดชาวะ พี่
กูลงก่อน
ดาว
กูลงก่อนมึงแน่เนี่ย
หมดไอ้สัตว์
ข้างล่างมีคน
แม่ง ไม่เห็นกูไม่มีใครเห็นกูทั้งนั้น ไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกู ไม่มีใครเห็นกู ไม่มีใครเห็นกู ไม่มีใครเห็นกู
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช้างไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มากูตาย มากูตายแบบนี้มากูตายมากูตาย ไอ้เหี้ยพวก ทำเหี้ย แม่งวิ่งไวกว่าหมาวะ เฮ้ยพี่มิ้งรถ คันนึง หลบอยู่ข้างบ้าน เฮ้ยบักกี้มาอีกคันนึง โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวโซน
I need a weapon.
เริ่มจะเยอะ ตรงนี้เลยจ้ะ ต้นเกลือเต็มเลยฟังพี่ กลางมาเลยปะล่ะ Watch out!
ใหญ่เลย
ติดต้นบนด้วยเหรอ
โอ้ยเฮียไม่มีมีดไม่มีปืน
จะบ้า
โอ้ยกู ไปทางไหนดีวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยติดด้านบน
โล ฮัลโหล
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เราก็เพิ่งหัดเล่นเลยเราเล่นไม่เป็นเราลงไปตายเลยเห็นปะเนี่ย
เหมือนกันครับ
เราเพิ่งโหลดมาวันนี้เลยเธอโหลดเมื่อวานเธอก็ต้องเล่นเป็นก่อนเราดิ
โหลดเพิ่งเลยเล่นได้เกมเดียวเอง
โอ้ ใครอยู่ก็อยู่
ไก่ปูปูไป
ไม่มีปืนเลยกูวิ่ง กูวิ่ง800หลากูยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปย้ำที่เดิมเจ้อย่าตายนะ
โล เดี๋ยวแบกเดี๋ยวเบอร์สี่แบกนะ
โอ้ ย โอ้ยเหี้ย
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง ผมเร็วเลย
นี่เจ้าลากเพื่อนข้าข้าก็ลากเพื่อนเจ้า
ขวามือขวามือขวาขวานั่นแหละบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ใช่บ้านหลังนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไป
เหี้ย อ้าวมันยิงใครวะนะกูอยู่นี่มึงยิงใครเนี่ย เอาไปปิดลำโพงเฮ้ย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  บักหูขี่มึงเอ้ย มันลงกันหมดแล้ว
เอา บ้านใหญ่เลยครับบ้านใหญ่เลย
โนเน่โนเน่โนเน่
มันลงแล้ว
เค
บ้านใหญ่
อุ้ยชิบ
เคเค
เลย
หายละชิบหายละ อ้าว โอ้ยเหี้ยปืน
อุ้ย
อ้าว
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ ใครดูดเลยวะ
I need a weapon. Watch out!
ไม่น่าเข้ามาเลยเยอะ
ไปบ่แม่งมองเก่าบ่
มาแล้วเนี่ย
มันมาแล้ว
โอ้ยคนอยู่หน้าเองเองก็ไม่ยิงเนาะ มาอีกแล้ว มามันอยู่นี่
ไหนอะ
อีการอีการ
Help!
อุ้ย
เพื่อนอุ้ยแล้วอะ
ไม่มาเพียบเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเบอร์สามเกิดใหม่ได้เบอร์สี่วิ่งเลยเบอร์
Help!
<laughs> วิ่งเอาไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วอีติ๋มอีกแล้ว
อีติม
อีติ๋ม อะไรคืออีติ๋มมันชื่อติ๋มเหรอ
ติ๋มลอย ชื่ออีติ๋ม
<laughs> สมองบูดเนี่ยตั้งได้ไงวะคือชื่อโคตรเท่เลย
ชื่อ
เฮ้ย
มันลงมาแล้วเจ๊บนหัว อย่าเออหนูดาว มันมาอีกแล้ว มาแล้ว
ไม่เอ้ย เฮ้ย
ข้าวไหมพี่พร้อมหนังอะ เออ กูว่าแล
พกชิบ้หาย
วกูไม่มีปืน
บอกแล้วว่าอย่าเข้าบ้านให้ออกมาข้างนอก
ใครพาเข้าบ้านวะ
เห็นไหมเห็นไหมดูพี่นี่น้อง
โอ้เมื่อกี้นับไป10 กว่าตัว ไม่ได้สักคิวผมนี่สิผมนี่แหละ
เรา เออ
ไม่ไปละ ลงเป็นเล็กดีกว่า
ไหน มันจะมาสู้กูเหรอกูถือค้อนนะ สวัสดีจ้ะ
Awesome.
สวัสดีจ้ะ
อือหือชื่อเลย
นี่เป็นไง
ยังไม่ได้ปืนเลยอ่ะตายแล้วอ่ะ
เป็นไงนี่ก็ไม่มีปืนแล้วเอาค้อนไล่ทุบสองคนแล้วเนี่ย
หาพูด
จริง
เฮ้ยใจเย็น
เอา
เฮ้ยเฮียมาละมันมีปืนเลยตัวนี้ เฮียมันจะเอาพี่วะ เจ้าจะเซตเดี่ยวสู่ต่อกูแล้ว
เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไป รอแล้วพวก รอถามคุณเลย
โอ้ยกู เฮ้ยแค่มีตัวมา
พี่มีคนมาชุบ ใช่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 
มันไม่รู้มันไม่รู้ไม่รู้มันไม่รู้ มันจะมาชุบแล้วเดี๋ยวพี่จะลองมันชุบก่อน เบาๆนะเบาๆนะ เฮ้ยเราไม่มีคนเอ้ยดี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 
มันเห็นหนู